อี พี ที่ ห้า ประชาชนได้อะไรจากงบประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ขอนำเสนอ สอง ยุทธศาสตร์ด้วยกันนะคะ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ยุทธศาสตร์ที่ ห้า ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ประกอบไปด้วย หนึ่ง สร้างหลักประกันทางสังคม สอง สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา สาม สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม สี่ พัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก สร้างหลักประกันทางสังคม ได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ประกอบไปด้วย หนึ่ง ระบบประกันสุขภาพทั่วหน้า หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท สอง ระบบประกันสังคม สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท ระบบที่ สาม ระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการพนักงานของรัฐและลูกจ้าง เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท ประชาชนได้อะไร ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขภายใต้ระบบการสุขภาพทั่วหน้า ประเทศได้อะไร ประชาชนได้รับความคุ้มครองและเข้าถึงบริการสุขภาพตามมาตรฐานและได้รับการดูแลที่เหมาะสมอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ได้รับงบประมาณทั้งสิ้น แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ประกอบไปด้วยเรื่อง หนึ่ง การศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิบห้า ปี สอง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สาม การศึกษาทางไกล สี่ ผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ห้า สนับสนุนทุนการศึกษาระดับอุดมศึกษา ประชาชนได้อะไร ประชาชนทุกคนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ประเทศชาติได้อะไร สร้างหลักประกันทางการศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคม นำไปสู่การขับเคลื่อนการเติบโตของประเทศอย่างยั่งยืน สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ประกอบไปด้วย หนึ่ง เสริมสร้างพลังทางสังคม สอง สวัสดิการทางสังคม ซึ่งประกอบไปด้วยผู้สูงอายุ เด็ก ผู้พิการ และผู้มีรายได้น้อย ประชาชนได้อะไร ประชาชนทุกคนได้รับความคุ้มครองทางด้านสังคมขั้นพื้นฐาน ในการเข้าถึงสวัสดิการภาครัฐอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ประเทศได้อะไร ประชากรโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ได้รับการคุ้มครองและมีหลักประกันทางสังคม และสวัสดิการทางสังคมที่เหมาะสม เป็นธรรม นำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดี พัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ได้รับการจัดสรรงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ประชาชนได้อะไร หนึ่ง เกษตรกรได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านเกษตรอัจฉริยะ และความรู้เพิ่มเติมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สอง เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาชีพและยกระดับรายได้ สาม เกษตรกรและผู้มีรายได้น้อยได้รับการจัดสรรที่ดินเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สี่ สหกรณ์ร้านค้าชุมชน วิสาหกิจชุมชน มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าชุมชน และมีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้น ห้า สถาบันเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการชุมชน ได้รับการพัฒนายกระดับความสามารถในการดำเนินธุรกิจประเทศได้อะไร เพิ่มศักยภาพและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากภายในประเทศให้สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น และกระจายรายได้สู่ชุมชน ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำของรายได้ของประชาชน ยุทธศาสตร์ที่ ห้า ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประกอบไปด้วย การบริหารการจัดการทรัพยากรน้ำ การจัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อม บริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ได้รับงบประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท ประกอบไปด้วยเรื่อง หนึ่ง จัดหาน้ำสะอาด สอง จัดการน้ำภาคการเกษตรและอุตสาหกรรม สาม การแก้ปัญหาน้ำท่วม สี่ การแก้ปัญหาน้ำเสีย ฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติ ห้า อนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำ หก จัดทำแผนบริหารจัดการน้ำ ประชาชนได้อะไรครัวเรือนนอกเขตกรุงเทพมหานครเข้าถึงน้ำประปา น้ำธรรมชาติได้รับการฟื้นฟู มีการจัดการน้ำเสีย ป้องกันการพังทลายของดิน ปริมาณน้ำมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้น พื้นที่ได้รับการป้องกันและลดผลกระทบจากอุทกภัย ระบายน้ำได้เพิ่มขึ้น ประเทศได้อะไร มีความมั่นคงด้านน้ำเพิ่มขึ้น มีการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบยั่งยืน ทั้งน้ำบนดินและน้ำใต้ดิน คุณภาพของน้ำเพิ่มขึ้นทั้งระบบ ในการใช้น้ำอย่างประหยัด และสร้างมูลค่าเพิ่มจากการใช้น้ำ จัดการด้านมลพิษและสิ่งแวดล้อมได้รับงบประมาณทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ประกอบไปด้วย มลพิษด้านขยะ สามร้อยสิบหก ล้านบาท มลพิษด้านอากาศ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท มลพิษด้านน้ำ หนึ่งร้อยห้า ล้านบาท ประชาชนได้อะไร ขยะในทะเลได้รับการจัดการตามหลักวิชาการและมาตรฐานสากล มลพิษจากขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายมีจำนวนลดลง เกษตรกรได้รับการถ่ายทอดความรู้การหยุดเผาในพื้นที่เกษตร ปริมาณก๊าซในเรือนกระจกลดลง ประชาชนในพื้นที่เป้าหมายสามารถใช้ชีวิตในเมืองที่มีคุณภาพและสิ่งแวดล้อมที่ดี และติดตามประชาชนได้อะไรจากงบประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน อี พี ถัดไปนะคะ อี พี ที่ หก ยุทธศาสตร์ที่ หก ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐค่ะ